เจอตี้จบไว อี พี ที่สอง บอกเลยว่าตี้นี้ของจริงแบบของจริงเลยอะผมลงตี้จบไว อี พี แรกไปเนี่ย คนดูชอบมากเลยนะ ก็ที่ผมเกริ่นไว้เลยนะครับว่ามี อี พี สอง นะ เพราะว่าผมกดเจอเนี่ยหลายเกมมากเลย สถิติตอนนี้เนี่ยยังไม่แพ้นะ สูงสุดในตี้ผมเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวนะ ถ้ากล้าเล่นแบบนี้เนี่ยแทบจะเป็นตี้ปั๊มแรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และมันเล่นกันน่าเกลียดมากอ่ะ ผมเข้าไปดูประวัติเนี่ย บางเกมเนี่ยเขาจบประมาณ สาม นาทีด้วยซ้ำนะครับประมาณ สามสี่ นาทีเนี่ยเขาได้ละหนึ่งดาว ซึ่งประวัติการเล่นเขาเนี่ยไม่แพ้เลยนะ มาแพ้แค่ตี้ผมตี้เดียว สอง เกม วนมาเจอกัน สอง รอบนะครับ ตึงทุกรอบ ฝั่งผมเนี่ยแทบจะกันบ้านไม่ได้เลยนะ ถ้า draft ไม่ดีเนี่ยยังไงก็เสียดาวแน่ๆ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเลยว่า draft ยังไงให้ชนะตี้แบบนี้นะ อันนี้สาระเลยนะ ถ้า draft พลาดเนี่ยสามนาทีเตรียมเริ่มเกมใหม่ได้เลยครับ เพราะว่าตี้งานเนี่ยเขามีครบอยู่แล้วนะ macro skill play เขารู้ฮีโร่อยู่แล้วนะครับ ไป draft เล่นๆกับเขาไม่ได้นะจุดที่เราต้องสังเกตเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะมาบอกให้หมดเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระแล้วก็คลิปการเดินเกมสนุกๆแบบนี้ ฝั่งเขาเนี่ยมีหนึ่งคนที่เปิดประวัติไว้นะ ผมก็เลยเข้าไปส่องดูนะ ตีงานแน่ๆนะครับ เพราะว่าประวัติการเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเล่นแต่เมจนะ แล้วก็ประวัติไม่ได้สวยขนาดนี้ แล้วแต่ละเกมนี่โคตรโหดเลยอะเช่นเกมนี้นะจบสามนาทีเอง สังเกตดูไอเทมเขานะครับยังออกไม่ครบเลย เกมนี้ก็สามนาทีนะ โอ้โห เกมนี้ สามนาที สิบหก วิ โคตรโหด เขาเล่นจบไป สาม เกมอ่ะ ผมยังเล่นไม่จบเลย โหดจัดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า สอง เกมที่เจอผมเนี่ย เดือดแค่ไหน เปิดมาเนี่ยฝั่งเขาแบนกบกับไฮโน่นะ บอกตรงๆว่าผมยังไม่เอะใจนะ เพราะว่าผมเนี่ยอ่านคอมเมนต์ไปชิวๆไปเลย แต่ดูจากการแบนตัวเนี่ย โอ้โห ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดแวนโกวาล่ามาแบบนี้ตอนแรกแบบเผื่อๆใจอยู่นะ เพราะว่าแวนโกวาล่าเนี่ยมันตัวเมตานะ อาจจะหยิบคู่กันได้ แต่พอมาเกนก้าแล้วก็โอเมก้าเนี่ยชัดเลย ไอ้เฮียแม่งเจอ comp จบไวอีกละ ไอ้ตี้เดิมเลยเนี่ยมัน draft เหมือนเดิมเลยเฟิร์สตี้นั้นที่เราเจออ่ะ เออตี้เมื่อวานน่ะเฮียเลือนจัดเลย โอ้โห สเปลไอ้เฮียชัดเจนว่ะ มันเอาเราจริงว่ะ ไอ้เฮียแล้วฮีโร่เราได้อยู่ปะวะ ไอ้น้องสายฟ้าอัพ อัพสองอัพสองด่วนเลย อัพสองด่วนเลยโอเค โอเค อัพสองด่วน ไป ไป dark ไป dark เอ้า โอ้โห สายฟ้า อ่านไลน์กลุ่มด้วยดิ อ่านไลน์กลุ่มด้วย comp นี้เนี่ยมันจะเริ่มฝั่ง ออฟเลน นะครับ ต้องให้มารับที่ ออฟเลน นะ แล้วก็วอลคาร์เนี่ยไปหาเวลที่เลนแครี่ ซูม creep อย่างเดียว ซูม creep อย่างเดียวนะ จริงๆมาต้องไปล่าง ต้องสลับเลนกันด้วย มาแน่ละ มาแล้วเนี่ย มาซูม creep creep เอา creep ออก creep ออก เออ สวย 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 ซูม creep อีก โอเค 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 โอเคเป้าวะ
โอเคเป้าวะ เราได้เปรียบเวลเดี๋ยวเอาเวลไปตบมันไม่เป็นไร โห โอ้โห โอ้โห เอียเลื้อนจัด หมาไปฟาร์มน้องหมามึงอะไปฟาร์มเวลสี่ก่อนตอนเนี้ยยอมยอมเสียไปก่อนยอมเสียไปก่อนไม่เป็นไร ยอมเสียไปก่อน
อย่างน้อยเนี่ย เมจ carry ต้องมี skill กันบ้านนะ ถ้า carry เป็นพวกเฟนิกเนี่ยยิ่งดีเลย mage ก็เป็นไฮโนอิกนิสโรลิออนประมาณนี้นะ roam ก็เช่นกันนะครับ ต้องมี skill เคลียร์ wave ถ้า patch นี้เนี่ยผมนึกออกแค่โซโล่นะ และอีกตัวก็จะเป็นซิป แต่ว่า key หลักเลยนะ คือวอลขาดต้องมีเลย เพราะว่า comp นี้เนี่ย มันจะยืนออกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะ แล้ววอลขาดปั่นทีนึงเนี่ย true damage ด้วยดูดเลือดด้วย ลงม้ามามี stun อมตะอีก วอลขาดเป็นตัวที่ขาดไม่ได้นะครับ เอามาป่าหรือว่า offlane ก็ได้ ถ้าเราจับได้ว่าเขาจะเล่น comp นี้
reset reset สวยสวย หมาฟาร์มไปน้องรีบฟาร์ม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 รีบมาตบมันน้อง ไม่กลับมันจะไม่ไม่ถ้ามันได้ dark อะมันจบได้นะเว้ยเฟิร์สพี่ว่า
แต่ว่าเราเลือกไม่ได้นะครับ ถ้าเราไป fight ตอนนี้เนี่ยเราเสียเปรียบเขาเยอะเลยนะ ก็เลยเลือกมังกรนะครับ แล้วก็รอรับที่ป้อมด้านในเอานะ ตอนนี้ฝั่งเขารู้แล้วว่าฝั่งเราเป็นงานนะ เล่นเกมรับเป็นนะครับ ฝั่งเขาก็มีหวั่นๆบ้างนะ เหมือนจะ drop ไปนิดนึง ป่าฝั่งผมก็ไปฟาร์มที่ป่าเขาแทนนะ แล้วก็รอเขาขึ้นบ้านนะ แล้วค่อยสวนเขาทีเดียวเลย
ให้ม้ามาเล่นได้ป่ะเฟิร์สไถป้อมไปอะ มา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  มันจะเล่นบนจบปะเนี่ย ต้องมาปะ แม่งมาละ พี่แม็กนะพี่แม็กนะ
อันดับแรกนะ แม็กตัวตีป้อมเขาก่อนเลย ยัดแวนทุก skill เลยนะ ให้เขาเนี่ยจ่าย flicker ไปก่อนเลย พอแวนจ่าย flicker เนี่ย ของหวานวอขาดเลย แล้วเราก็ยอมแลกไปเลยนะครับ ตายใน fight ไปเลยก็ได้
สวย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  โอเคโอเค ต่อลมหายใจ ไอ้เหี้ยเลือนจัด โอเค เปิด map ไล่แม่งเลย ไอ้ก๊อตรีบหาไอ้เนี่ย ตัดเลือดอะสวยละสวยละสวยละแม่งดูนี้จะมาเลนไหนอีก เออจะเจาะกันมันจะเจาะกลางมันจะเจาะกลาง ชิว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 ละชิวละได้ไฟแรกชิวละ ไอ้เหี้ยแม่งจะเจาะล่างว่ะรีบเคลียร์กลางรีบเคลียร์กลาง เฮ้ยหมาเข้าสวยจัดเลยนะดูดูหน่อยดูหน่อย พี่ยกหมดพี่ยกหมด โอ้โหแม่งโรยออนตัดเลือดยับเลยว่ะ
ผมน่าจะหมายถึงมาเกนก้านะ แต่ว่าพูดผิด มาเกนก้ามี passive ตัดเลือดนะครับ โดยที่ไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะ แต่ถ้าออกเนี่ยก็จะตัดมากขึ้น
หมาต้องจังหวะสองว่ะน้องชายไม่เป็นไร ป้อมนี้น่าต้องปล่อยนะ ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอป้อมในรอป้อมใน อันติพี่ไม่มีด้วย อย่าโดนง่ายๆนะน้องสายฟ้า โอ้ซูมไม่โดนเลยอะซูมคีปดิซูมคีปเอาคีปออก โห ไม่ไหวนะ สวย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  ซูมสวยสายฟ้าสวยน้องสวยสวยสวย แม่งจะถ่ายกลางต่ออีก โอ้ยพวกนี้แม่งน่ารำคาญว่ะ น่ารำคาญจัดเลยมันเอามังกรอะเฟิร์สเอาดาได้ปะ มันตีมังกรอยู่ตอนนี้มันตีมังกรอยู่ อีดาเดี๋ยวพี่วิ่งป่วนมาให้พี่วิ่งป่วนให้ โอ้ไม่ตีว่ะไม่ตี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 
แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยติดประมาทอยู่นะช็อตเปลี่ยนเนี่ยคือช็อตนี้เลยแล้วเดินติดกันแบบนี้
เฮ้ยมุมพี่นะดูดูหน่อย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  หมดเลยตันหมดเลย แม็กแม็กแม็กสวยยกสองสวยน้องสวยสวย สวยน้องสวยสวย เดี๋ยวตัวเดียว
ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่าฝั่งเขายิ่งเล่นกับเรานานเท่าไหร่เนี่ยเขายิ่งเสียเปรียบนะยิ่งเล่นนานยิ่งจบยากนะครับยิ่งเราได้ตัดเลือดเนี่ยฝั่งเขาก็เล่นไม่ได้ละ และเหตุผลหลักที่เขาจะเล่นยากเนี่ยเพราะว่า ช่วง late game เนี่ยเขาจะไม่มีพวก flicker อะไรแบบนี้นะ จะมี flick เนี่ยก็แค่แวนตัวเดียวนะครับถ้าแวนตายเนี่ยก็เรียบร้อยเลย ฮีโร่ที่เหลือเนี่ยไล่ง่ายจัดเลยนะครับเพราะว่าไม่เอา flicker มาแล้วก็ยอมแค่ตอนนี้ไปก่อน
ไม่เดี๋ยวพี่ไล่ดูชื่อก็รู้มันแต่มันฮีโร่ฮีโร่เดียวกันเลยอะ แต่คอมนี้มันตีงานมันน่าจะรู้กันปะเขาถ้าคอมเนี้ย ถอยนะถอยนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะ ไอ้ใส่ฟ้าโอ้โหยืนระวังหน่อยน้อง <laughs> ยืนเสียววะ คีบอย่างเดียวเลยน้องใส่ฟ้าซูมคีบอย่างเดียว โอ้เหลือรถถังตัวหนึ่งว่ะปล่อยไปปล่อยไป โอ้ยแล้วน้องฮอนออกอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ย
ผมเปลี่ยนมาเล่น ไอ ดี น้องฮอนนะครับ skin เยอะดีน้องฮอนเซตโซโล่เกาะไฟไว้นะผมก็ลืมเช็คด้วยอ่านคอมเมนต์เพลินนะครับแผนนี้ถามว่าเกาะไฟดีไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับรับ damage ดีกว่านะ
ยกหมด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 
แล้วฝั่งเขาเนี่ยล่วงไปหมดตี้เลยหลังจาก fight นี้เนี่ยฝั่งเราสบายละเล่นสบายละ จากนั้นก็ chill เลยนะครับถ้าชนะ fight นี้นี่ก็ฝั่งเขาไม่มีอะไรเล่นกับเราละ แทบจะเกมขาดเลยนะครับหลังจากนี้เกมต่อไปเนี่ยฝั่งเขาทรมานกว่านี้อีกนะ
ก่อไฟ โซโล่ก่อไฟโอ้ยเกมยิ่งไอ้นี่อยู่กูก็ลืมเช็ค
ถ้าเล่นแรงประมาณนี้เนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมีค่ามากเลยนะ ยิ่งเป็นคีปรถถังเนี่ยต้องโฟกัสมากเลยนะครับตัวหนึ่งเนี่ยได้ร้อยกว่าโกนะสองตัวก็เท่ากับหนึ่งคิวแล้วนะครับ
ซูมเอารถถังได้นะร้อยร้อยหนึ่งอ่ะร้อยโกอ่ะซูมเอาซูมเอา โอเคสวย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  เราปล่อยดาวไม่ได้นะฮีโร่เราปล่อยดาวไม่ได้นะ มามาเว็บนั้นเรามาเลยน้องเว็บนั้นเรามาเลยสวยสวย ให้คลิปทำหน้าที่ไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยมันมันมันปล่อยพุ่มนี้มันปล่อยพุ่มนี้โหไม่เห็นวะ พี่คัดอยู่พี่คัดอยู่พี่คัดอยู่คัดหลังคัดหลัง ยกหมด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 ดูหน่อยดูหน่อย ไอ้ม้าไม่เล่นเยอะน้องดึงดึงมาดึงมาดึงมา ได้ดาวปะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยแลกไปแลกไป ถอยมาน้องถอยมาถอยมานะถอยมานะถอยมานะ คุมละได้ดาวแปดนาทีคุมละ เป็นของเราแล้วน้องอย่าอย่าให้มันอย่าให้มันเป็นของเราละ ที่มันแหลมจัดเลยว่ะเฟิร์สเอาไงน้อง อุ้ยแวนแวนแวน เฮ้ยแวนฟิกแวนฟิกแวนฟิกโอ้ยพี่ตันหมดพี่ตันหมดพี่ตันหมด สวยสวยสวยค้ำสุดเลยแม็กเลยนะแม็กเลยนะแม็กเลยนะ สวยน้องจบเลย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 เว็บเว็บหน้ามาด้วย โอเค ไอ้เหี้ย โคตรสยอง หวานเจี๊ยบ จะตีงานเปล่าวะ ปรมันไม่มีเลยเหรอ เฮียตีงานจะเอากูแล้ว เกินไป หิวดาวจัดจัดงานไวงานเร่งจัดจัด
เกมแรกก็จบไปนะโคตรเดือดหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลงแรงปกติเลยประมาณ สามสี่ เกมนะครับก็วนมาเจอตี้เดิมอีกละ ช่วงดึกๆเนี่ยไฟไลฟ์สดมันจะเจ็บตานิดหน่อยนะผมก็เลยปิดกล้อง stream พอผมกดเจอตี้นี้เนี่ยโอ้โหต้องเมมละเปิดกล้องเลยและมันแบนตัวแบบเดิมเป๊ะๆ
เอาดี กูว่าใช่กูว่าใช่ว่ะน้องแบนไฮโน่หน้ากูว่าใช่กูว่าใช่ไอ้เหี้ยกูเปิดกล้องเลย กูเอาคลิป สจวตเหรอ พี่ว่าน่าจะเฟนิกน่าจะดีกว่านะไม่เป็นไรเอามาแล้วไม่เป็นไรอีกสองตัวดาร์ฟดีๆน้องดาร์ฟดีๆ
น้องสายฟ้าเล่นผมอีกแล้วสจวตจะยืนยังไงวะเนี่ยสจวตเกมนี้ดาฟสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นเฮเลนอยู่แล้วนะฝั่งผมเนี่ยก็เลยเอาทาจิมาหลายคนสงสัยว่าทาจิมันได้หรอมัน late ไปเปล่ามันอาจจะเบาก็จริงนะต้นเกมแต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยกองกันเยอะนะครับปาดเดียวเนี่ยคุ้มมากๆ
มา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 เอามามา เออโอเคไอ้น้องม้าน้องม้าแยกไป น้องม้าไปเลน carry นะไปเอาเวลสี่เลน carry เลยถ้ามันไปเลน carry แสดงว่ามันส่องตีมไอ้เหี้ยรู้เลยไม่เป็นไรเราก็เราก็แค่ปล่อยป้อมนึงแต่ถ้ามันจะดู stream อะเราก็แค่ปล่อยป้อมนึงจบรับป้อมสอง เอาม้าไปฟาร์มจบ ถ้ายัดแวนได้ก็จบอะเหมือนเดิมเลยน้อง ตัวตีป้อมมันตายก็จบละเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
โชคดีที่ฝั่งเขาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นผมนะ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่น ไอ ดี น้องฮอนได้หนึ่งวันนะ ก็คือวันนี้เลยแล้วก็เจอเลย ไม่งั้นนี่อาจล่วงได้นะฮะ ถ้าเขาดู stream ไปด้วยเนี่ย แล้วก็ไปเริ่มฝั่ง carry เนี่ยวอลขาดรับไม่ไหวแน่ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรามารอรับเขาอยู่แล้วไง
เฮ้ยมันมา มันมันเลนเดิมมันเลนเดิมมันเลนเดิมน้องมันเลนเดิม เอา stack ก่อนเลยสจวตเอา stack ก่อนเลยน้อง โอ้โห โอ้โหสจวตเหนื่อยว่ะเกมเนี้ยโอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยเอลสูดีกว่าอีกโอ้โหแม่ง ไม่ได้เลยว่ะสจวตไม่ได้ว่ะ
และป้อมแรกเนี่ยไปแบบชิวๆเลยครับ โคตรเหนื่อย เพราะว่าสจวตเนี่ยโคตรยากเลยนะเกมนี้มองภาพไม่ออกเลยตอนแรก รับได้เท่าที่ไหวนะครับ เท่าที่ไหวเลยผมก็ได้แค่หนึ่งสองหนึ่งแล้วก็ออกมา แล้วก็ไม่รอด
โอ้โห
และไฟแรกเขาได้ไปสองคิวเลยนะ แต่ว่า เราก็ยังพอยื้อได้อยู่ วอลขาดใกล้เวลสี่ละ ตอนนี้คือคิวขมวดละ เรามีโรยออนกันบ้านแค่คนเดียวนะ ต้องเข้าจังหวะเดียวกันแบบเป๊ะๆเลยอะถึงจะพลิกได้ ตรงนี้ก็ทำได้แค่ไล่เขากลับไปก่อนนะครับ ก็ยอมเสียโรยออนไปนะ ต้องยอมแลกยอมเสียสักอย่างหนึ่ง
ขอ fight เดียวอ่ะขอขอขอ fight เดียวเราได้ fight เดียวแล้วพลิกเลย มันจะไปเอา dark สไตล์เดิมเลย เราไปเอามังกรมาสู้ไป เอามังกรสู้ไปได้อยู่ใส่ฟ้าจำไว้นะ เจอ comp นี้ไม่เอานะไอ้ตัวเนี้ย ไปเอา เฟนิกไปเอาอะไรอย่างงี้ดีกว่า สวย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  รีบฟาร์มรีบฟาร์มไปรีบฟาร์มไป นี่หาเวลสี่ก่อน
ผมเลือกออกเป็นรองเท้าเกราะนะครับ รับแวนแค่ตัวเดียวเลย ที่เหลือเนี่ย skill สองโตโร่มันรับไหวนะ อีกอย่างเนี่ยมีแค่แวนที่มี flicker นะครับ ผมต้องโฟกัสแวนตัวเดียวเลย ทำให้เขา flicker ให้ได้ ส่วนตัวอื่นเนี่ย มันไม่มี flicker หนีวอลคาร์ดหนีทาจิหนีโรลิออนอยู่แล้วนะ
ถอยดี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 
เราไม่ต้องห่วง เราก็มาเล่นรอเพื่อนนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เวลสี่กันหมดละ
รับในบ้านรับในบ้านไม่พร้อมไปรีไม่พร้อมไปรีน้อง
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะ บอกเลย ฝั่งเขานี่ เซอร์ไพรส์จัดนะครับ โดนชุดนี้ไปถึงกับต้องนั่นแหละ เดี๋ยวรอดูเลย รู้เรื่อง ตรงนี้ผมเห็นช่องพอดีนะ
ยกหมดยกหมดยกหมด ไม่เข็ดไม่เข็ดไอ้เหี้ยไม่เข็ด สวยไปหาเงินเลยไปหาเงินเลยเอาเงินมาตบมันน้องเอาเงินมาตบมัน ไม่เข็ดไม่เข็ด แม่งแบนโตโร่นี่แหละพี่ว่า ยากอะ ตัวกันบ้านเราเยอะแยะ อืม มาดิมาดิมาดิ
ป้อมเลนมังกรของเรา
มาดิโอ้ยพี่แทงโดนหมดเลยนะมุมเนี้ยมุมเนี้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
ยกหมดยกหมดยกหมด อย่างนี้หมดตี้ หวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบ ส่งงานช้าไปนะพวกมึงอะ ผมบูบูเลยน้องบูเลย ส่งงานช้าไปนะ อ๋อมันไม่รู้ว่าเป็นพี่เว้ยเฟิร์สเพราะว่าพี่เล่นไอดีน้องฮอนว่ะ ถ้าพี่เล่นไอดีหลักอาจจะโดนว่ะน้อง เออใช่ใช่มันไม่มีไม่มีชื่อ โฟร์เยสเลยเกมเนี้ย รุ่นระดับแม่งอาจอาจจะดับแก้วจัดอะโหเล่นกลางก่อนน้อง ไม่พี่ป่วนเฉยป่วนเฉยป่วนเฉย
ตรงนี้เราแค่ป่วนรอเพื่อนมานะครับ เราต้องมาเล่นพร้อมกันนะ ถ้าเราพลาดล้มสักคนนึงเนี่ย คือเขามีโอกาสจบบ้านได้เลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม สวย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 พี่ยกหมดพี่ยกหมดพี่ยกหมดเฮ้ยเปิด map มาพอดีเปิด map มาพอดีไล่เลยไล่เลยไล่เลย เอาเนี่ยอีโกโวล่าเนี่ยแม่ง ถึงใครเอาแม่งก่อนเลย โอ้โห สองวิสองวิสองวิ โอเคโอเคเอาเอาเลสก่อน ที่เหลือตีกลางไหมที่เหลือตีกลาง ไม่ไม่เอาเปิด map เปิด map คุ้มกว่าวะเอาแบบเอาไฟเลยอะตัวกอมันดูดเลือดได้อยู่แล้วอะ เสี่ยงว่ะเฟิร์สพี่ว่าเสี่ยงว่ะมันจะโถมมาดิมันจะโถมเอาอีกอย่างอะดิ ก็เอา dark ก่อนดีกว่า ลาด dark ได้เราเหนื่อยอยู่เนี่ยตัวแม่งบ้าจัด เฮ้ยถึงถึงถึงยัดแวนนะยัดแวนนะ ยกหมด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  อุ้ยสวยจัดสวยจัดสวยจัด เฮ้ยพี่แทงถึงนะเราไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า ละคุมละคุมละ โอ้ยเฉย น้องฮอน แม่งกูก็ลืมเอาเกาะไฟมาทุกเกมเลยแม่ง spell มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ละ spell มันอะแบบถ้าเกมไม่แบบไม่ทรงๆอะ นี่เงินห่างเกินว่ะ ห่างกับหมื่นอะเฟิร์สห่างเก้าพันอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาแวนหาแวนไม่เจอแวน
ฝั่งเขาเหมือนจะทะเลาะกันหรืออะไรไม่รู้นะ เหมือนคุยกันไปคุยกันมาแล้วรู้สึกว่า คงเสียเวลากับตี้เราอ่ะ เพราะว่าผมรับกันเป็นนะครับ เขาก็เลยกดยอมแพ้เลย ไปเอาดาวกับตี้ใหม่ ประมาณนี้ ก็เลยกดยอมแพ้ไปเลยเซอร์ไพรส์จัด
ไอ้เหี้ยอ๋อมันมันมันไปเอาตี้ใหม่ไงน้องมันก็ไปตบตี้ใหม่อ่ะมันยอมเสียเวลาหกนาทีมันไปก็ไปตบเอาได้หลายดาวกว่าแม่งตบไปกี่ตี้แล้วไม่รู้น่ะไม่แพ้ไม่เจอตี้เราไม่แพ้หรอกมันมันเล่นกันเวอร์อยู่แม่งตี้งานเลยอ่ะ
แล้วสองเกมที่กดเจอผมเนี่ยโคตรเดือดนะครับ เดือดทุกเกม เกือบรับมือไม่ได้นะ แต่ก็ยังเหนียวอยู่
เห็นไหมไอ้เหี้ยมันแพ้เรามันแพ้มันแพ้แค่เราเว้ยสองเกมเลยโอ้โหแม่งจบเร็วทุกเกมเลย item item สองชิ้นจบเกมหมดอ่ะมันแพ้แค่เราเลยเหี้ยเวอร์จัด เวอร์จัด